วันนี้นะครับผมพามาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆ ที่ อยู่ใน หมู่บ้านเลยนะครับ อยู่ใจกลางของหมู่บ้านเลยนะครับ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางที่เข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย ด้านหน้าแปลงที่ดินอยู่ติดกับถนน คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ขนาด 2 ช่องทางการจราจรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องทาง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยวิทยาและทีมงานนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านจันดุมนะครับ หมู่ที่ 10 ตำบลมะค่าอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับผมพามาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆ ที่ อยู่ใน หมู่บ้านเลยนะครับ อยู่ใจกลางของหมู่บ้านเลยนะครับ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางที่เข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย ด้านหน้าแปลงที่ดินอยู่ติดกับถนน คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ขนาด 2 ช่องทางการจราจรนะครับ รถยนต์สามารถวิ่งสวนทางกันได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆนะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่อยู่ที่ 96 ตารางวานะครับ เป็นที่ดินที่ได้ทำการถมดินไว้เรียบร้อยนะครับ พื้นที่ดินของเราอยู่สูงกว่าระดับพื้นถนน ขึ้นมาประมาณ 30 เซนติเมตรเลยนะครับ อยู่สูงกว่าระดับถนนนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ภายในแปลงที่ดินนะครับก็จะมีบ้านเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ ที่เจ้าของเดิมได้ก่อสร้างไว้นะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ตอนนี้บ้านหลังนี้ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็ยังไม่มีบ้านเลขที่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ดินของเราแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ ใจกลางของหมู่บ้านนะครับ สามารถที่จะมาทำประกอบอาชีพต่างๆ ได้เลยนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะค้าขายได้ หรือว่าจะเปิดเป็นร้านอู่ซ่อมรถ เปิดกิจการต่างๆนะครับ ค้าขายเบตเตอร์เลต ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ กลางหมู่บ้านนะครับ ส่วนไฟฟ้า แล้วก็ระบบประปาก็ อยู่หน้าแปลงที่ดิน อยู่ติดกับแปลงที่ดินแล้วนะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณที่ ในแปลงที่ดินของเรานะครับ ผมพามาชมตัวบ้านนะครับ ตัวบ้าน บ้านหลังนี้นะครับ อย่างที่ผมนำเรียนก็คือว่าเป็นบ้านที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ สามารถที่จะ มาก่อสร้างเพิ่มเติมรีโนเวท เพิ่มเติมให้มันสวยงามกว่านี้ได้เลยนะครับ เป็นบ้านลักษณะเป็นบ้าน ปูนนะครับ ชั้นเดียวนะครับ ก่อสร้างด้วย หลังคาวัสดุเมทัลชีตนะครับ โครงหลังคาก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับ เหล็กกัลวาไนซ์ นะครับ พื้นที่ใช้สอยของบ้านตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 ตารางเมตรนะครับ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ห้องน้ำ นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 187 เมตรเลยนะครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วมแน่นอนบริเวณใกล้เคียงตรงนี้ นะครับ อยู่ห่างจากตัว กรุงเทพมหานครมาเพียง 260 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากตัว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ประมาณ 30 กิโลเมตร มาทางตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ของเราจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทย เพียง 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถนนเส้นหลักที่อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินแปลงนี้ก็คือถนนเส้น 205 นะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะ อยู่ห่างจากถนนเส้น 205 เพียงประมาณแค่ 8 กิโลเมตรนะครับ ของเราก็จะเลี้ยวมาทางถนนหมายเลข 2150 นะครับ เส้นจากโนนไทยไปยังอำเภอขามสะแกแสง แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากถนนเส้น 2150 ประมาณแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ มี เส้นทางที่เป็นถนนลาดยางเข้ามายังถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเราอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด 6 เมตรนะครับ ความกว้างของถนน คอนกรีตเสริมเหล็กตรงนี้ 6 เมตรนะครับ รถยนต์วิ่ง สวนทางกันได้อย่างสะดวกสบายนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ความยาวที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหน้าแปลงจะมีความ กว้าง ยาวไปตามถนนคอนกรีตตรงนี้ มีความยาวอยู่ที่ 35 เมตรเลยนะครับ หน้าแปลงก็จะหันมา ทางทิศ ใต้นะครับ ส่วนด้านทิศตะวันออกก็จะมีความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ 22 เมตรนะครับ รูปแปลงนะครับสามารถรับชมได้ทางภาพถ่ายมุมสูงที่ทางทีมงานของเราได้ถ่ายทำไว้ให้ท่านรับชมแล้วนะครับ เอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่อยู่ที่ 96 ตารางวา นะครับ เสนอขายยกแปลงนะครับ พร้อมทั้งบ้านหลังนี้ด้วยนะครับที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้นะครับเสนอขายยกแปลงในราคาเพียง 380,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0814133164 นะครับหรือจะ add ไลน์มา เพิ่มเพื่อนขอดูเอกสารต่างๆได้ทาง ID Line @pakin999 อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ แปลงนี้นะครับหากท่านใดสนใจนะครับ ที่จะมาประกอบเป็น ประกอบกิจการค้าขายเล็กๆน้อยๆนะครับขายของชำหรือเปิดเป็นอู่ซ่อมรถ อู่บริการต่างๆนะครับค้าขายของ หรือปลูกเป็นบ้านพักอาศัยได้เลยนะครับเพราะว่าข้อดีก็คืออยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอแล้วก็มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายการเดินทางใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากโคราชมายัง แปลงที่ดินของเราก็ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ประมาณ10 กว่านาทีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอห้างสรรพสินค้าของอำเภอโนนไทย โรงพยาบาลโนนไทยนะครับสถานีตำรวจก็อยู่ห่างออกไปประมาณแค่ 10 กิโลเมตร มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าแล้วก็ประปา พร้อมแล้วนะครับ เป็นพื้นที่ที่ถมดินไว้สูงกว่าระดับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินเลย ขอสรุปไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่อยู่ที่ 96 ตารางวานะครับ เจ้าของเสนอขายยกแปลงในราคา 380,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหากท่านใดสนใจก็สามารถ ที่จะโทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับพวกเราและทีมงานยินดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ